สวัสดียามเช้าครับ พบกันเช่นเคยครับ ที่ไร่ทรัพย์สมสุข 2019 เกษตรพอเพียงแบบผสมผสานครับ คำข้างล่างคือบายตึกเจียนะครับ บายตึกเจียเป็นภาษาพื้นบ้าน แปลว่า ข้าวน้ำดี นะครับ วันนี้จะมีเรื่องกล้วยกล้วยมา <laughs> ที่คนได้สอบถามกันเข้ามาว่าปลูกกล้วยใส่อะไรทำไมถึง งามจัง ครับ วันนี้จะมาตอบคำถามให้ เพื่อนๆพี่ๆที่ได้ทักทายกันเข้ามานะครับ ว่าขุดหลุม กว้างเท่าไรลึกเท่าไรนะครับ ขุดหลุมนะครับขุดหลุม กว้าง 50 เซนติเมตรลึก 50 เซนติเมตรนะครับความกว้างก็ อยู่ที่ 50 เซนนะครับ 50 เซนติเมตรนะครับ ปุ๋ยที่ผมรองก้นนะครับรองก้นหลุมที่ให้งามนะครับ ดูนะครับ ฝั่งนี้ สวยมากเลยครับสวยงามมากเลยกล้วย 3 เดือน กล้วย 3 เดือนกว่าครับ นี่ครับปุ๋ยที่ผมรองก้นหลุมนะครับ มาดูกันว่าเป็นปุ๋ยอะไร นี่ครับคือเป็นแกลบดำครับ แกลบดำ เป็นแกลบดำผสม เปลือกดินนะครับเปลือกดินเป็นเปลือกมันสำปะหลัง ที่ทางโรงงานเขา กระเทาะล้างออกมานะครับ ล้างมันสำปะหลังนะครับก่อนที่จะเข้าไปบีบแป้งนี่ครับ คือเป็นเศษมันเป็นเศษ เป็นเปลือกมันนี่นะครับแล้วก็เป็นแกลบดำที่เผามาอย่างดีนะครับ ไม่มีเชื้อรานะครับ ไม่มีเชื้อราแกลบดำนี่จะสวยมากเลยครับสวยทนสวยนานนะครับ สังเกตดูที่ต้นกล้วยก็รู้นะครับว่า แกลบดำนี่ สวยมากเลยนะครับ เอา มาดูฝั่งนี้กันนะครับ มาดูฝั่งนี้กันต้นไม้ เช่นกันนะครับ ต้นไม้ก็เช่นกัน นี่ครับ ต้นมะพร้าว นะครับมะพร้าว 2 เดือนครับ ปลูกหลังกล้วยนะครับ นี่ครับ ให้ชมกันเลย นะครับ ให้ชมกัน นี่ครับ มะพร้าว มีแต่แกลบดำนะครับโรยแกลบดำ เพิ่มอีกเรื่อยๆครับ นี่ครับให้ชมกันเลยครับ ท่านที่สนใจนะครับ ท่านที่สนใจ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับท่านที่สนใจแกลบดำนะครับ ท่านที่สนใจแกลบดำสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร 0844964580 เบอร์โทรอยู่ที่ 0844964580 ครับโทรกันสอบถามกันเข้ามาได้นะ เลยครับ หรือจะมาเยี่ยมชม สวนนะครับ และ แลกเปลี่ยนออกความคิดเห็นกันได้นะครับ อยู่ที่บ้านศาลานะครับตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ย้ำเบอร์โทรอีกครั้งนะครับ 0844964580 โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่ครับชมเลยชมเลยครับชม นี่ครับแกลบดำทั้งนั้นนะครับ ผม จะเน้นแกลบดำนะครับ ที่สวนที่ปลูกต้นไม้ ของผมนะครับ จะเน้นแกลบดำ ถ้ามีปุ๋ยคอกก็ผสมเป็นบางส่วนนะครับ นี่เลยครับกล้วย มีแต่ต้นใหญ่ๆต้นอวบๆครับ ที่ เพื่อนๆพี่ๆได้ถามกันมา ครับ นี่เลยครับ ไม่ว่าจะต้น มะละกอนี่ครับมะละกอ ก็แกลบดำเหมือนกันนะครับผมรองพื้น นี่ครับมะละกอกล้วยครับ แกลบดำนะครับ รองก้นหลุม นี่เลยนะครับ <laughs> แกลบดำ นี่ครับพริก พริกนะครับพริกดกมากเลยครับนี่พริก ดกทั้งดกทั้งเผ็ดครับเผ็ดมากเลยครับพริก <laughs> สุดยอดเลยครับ นี่เกล็บดำทั้งนั้นเลยครับ สวยมากเลยครับ ป่ากล้วย ครับ ต้นอวบๆต้นใหญ่ๆนะครับเกล็บดำทั้งนั้นเลยครับ เกล็บดำผสม เปลือกดินนะครับเปลือกมันสำปะหลัง สวยมากเลยครับ มาครับเริ่มออกปลีมาบ้างแล้วนะครับกล้วย เดี๋ยวให้ชมกัน มะละกอครับมะละกอโอ้โห ลูกใหญ่นะครับมะละกอ นี่ครับต้นขนุน กล้วยเริ่มออกปลีแล้วนะครับกล้วยนี้ก็ประมาณ <coughs> ขอโทษครับ <coughs> 8-9 เดือนครับ 8-9 เดือน นี่เลยครับ ท่านที่สนใจแกลบตามสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์ที่ผมบอกไปนะครับ นี่เลยครับ มะพร้าว มะพร้าว9 เดือนครับมะพร้าว9 เดือน นี่เลยครับ นี่เลย เกล็บดำนะครับเกล็บดำ นี่เลยครับ มาให้ชมกันนะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆที่สงสัยนะครับ ได้ทราบกันไปแล้วว่า ผมใส่อะไรกล้วยผมถึงสวย นี่เลยครับนี่เลยนี่ สูตรเด็ดเลยครับสูตรเด็ดเลย <laughs> สวยมากครับผมยอมรับว่าสวยนานสวยทนครับ สวยทน สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ